วันนี้ครับเรามาดูคุณพาจิทำกับข้าวครับผมนี่ครับ พาจิ นี่เป็นกะเหรี่ยงแท้นะครับ
โอโซลาไซ <laughs> ไม่ใช่ตลกนะ
นี่ครับ
มิงกลาบา
ทำกับข้าวกินเองครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับกับข้าวเขา ไข่นะครับ หน้าตาจะกินไข่เยอะหน้าตาจะ
หน้าตาหน้าเหมือนไข่แล้ว
<laughs> โอ้ดูเลยครับดูดิ อันนี้เมนูชื่ออะไรเนี่ยเมนูชื่ออะไรเนี่ย
นายชื่อเมนูอะไร
ที่ทำอยู่เนี่ย
เมนู ไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขย ทำอย่างนี้แล้วไข่ลูกเขย โอ้ ไข่ลูกเขยสูตรกะเหรี่ยงเหรอ นี่ครับเอาไข่ไปเจียว
เราแม่ช่องดีจ้อช่องดีจ้อ ช่องดีแล้วยังใช้นะ เห็นไหมเนี่ยขึ้นแล้วเห็นไหมสีขึ้นแล้วเห็นไหม สีขึ้นแล้วเนี่ย นี่แหละอร่อย ถ้าไม่เคยกินฝีมือ มาเราถอดดูได้นะ หาพี่สมชาติก็ได้พี่พาจีก็ได้
นี่ครับ
ใครสนใจ
เดี๋ยวได้ไปทำพันธุ์นะครับเนี่ยติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้ เดี๋ยวจะสอนวิ
ติดต่อได้ที่แอดมินนะครับ
เดี๋ยวจะสอนวิธีให้นะ ต้องทำอะไรบ้าง นี่เท่านี้แหละพอ โอนเหลืองๆพอแล้วเนี่ย
เอาให้เหลืองๆ
แล้วก็เนี่ยข้อไม้
โอ้สุดยอดเลย
นี่กินคนเดียวคนเดียวเลย
นั่นเดียวเหรอ ไม่แบ่งเพื่อนเลยเหรอเนี่ย
กินคนเดียวเนี่ยกินทีเดียวขนาดนี้เลยครับหารายได้ก็ ติดต่อมา
<laughs>
กินทีเดียวแปดใบ
แปดใบเหรอ เก้าใบไม่ใช่เหรอเนี่ย
เก้าใบเลยเก้าใบเหรอ แปดใบเก้าใบคนละสามใบไง ของคู่ซีสามใบ
โอ้สวยดีว่ะ
ของในอูสามใบของฟาจีสามใบ
สวยสวยโอ้ย
ไม่ต้องกลัว
นี่ครับระหว่างรอ เราก็จะมาดูอะไรนะชื่ออะไรนะ
ตอนนี้ไป
มองนี้ไปนะครับตามข้าวเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่มีของดีด้วยครับเนี่ย
ไปประตู ไปกระเท่าอยู่
<laughs> ต้องไปกับข้าวมัน สุดยอด โอ้เหลืองละ หอม
ทำปีไหมครับ
หอมเนาะ
หอมดิ
นี่ครับ
เนี่ยตัดข้อนี่
สำหรับสาวๆท่านใดนะครับ
นี่
ที่ขี้เกียจทำกับข้าวนะครับ ติดต่อได้ที่พาจิ
ก็ได้ที่ผัดจีนะ
พาจิรับบริการ
มา
ทำกับข้าวให้ด้วย
ผัดกับข้าวด้วย
อาบน้ำให้ด้วย
อันนั้นให้ด้วยได้ทุกอย่าง
ถูสบู่ให้ด้วย ฮะ อะไรนะ
ชื่อสมชาติ นี่แซ่บนี่ก็ใส่เข้ามา
นี่ครับ พอไข่เสร็จแล้วครับ
อ๋อตกใจ แม่ค้าตกใจนี่
อันนี้เป็น
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกใหญ่นะครับ
มะเขือเทศมาจากชายแดนไทย
โอ้นึกว่าจากอเมริกา
ไม่ใช่อเมริกาอเมริกาเนี่ยไกลเราอยู่ประเทศไทยมาจากประเทศกะเหรี่ยง
ใช่เหรอ มาจากฝั่งไทยเนี่ยมั้ง
ของไทยไม่มีนี่มาจาก พม่า
กว่าจะมาถึง พม่ามาจากประเทศไทยนี่ก็เหี่ยวหมดแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วเขาใส่อันนี้มาตะกร้ามา ไม่เห็นละนู่นกะหล่ำปีอ่ะมาจากนู่นไม่ มาจากนู่นเชียงใหม่เชียงรายนู่น มาจากดอยนู่น
อ๋อ
จะมาตังแล้ว
นี่ครับ ระหว่างรอนะครับ รอ ให้ มะเขือเทศ เปื่อยนะครับ เราก็จะมา ตำพริกนะครับ นี่ครับโอ้โห
ใส่กระเทียม
กระเทียมไม่ใช่กระทิง
แล้วก็หอมแดง
หอมอะไรนะ
หอมแดง
หอมแดง
ไม่ใช่ขอแรงนะ
ไม่ใช่ขอแรงนะใช่ไหม หอมแดง
ใครอยากขอแรงก็ ติดต่อมาเลยนะแรงเยอะอยู่
<laughs>
ใส่เข้ามาเลย
นี่ครับ ในนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ไหน
ในเนี้ย
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือ หอมแดงนี่ไม่ล้างเลย ปอกเปลือกแล้วก็
ฮะ ไม่ต้องล้างอันนี้มันธรรมชาติ
ซอยใส่เลยเหรอ โอ้ มันกลัวพยาธิใช่ไหม
ต้องกลัว คนที่ทำฝีมือ
ล้างมือหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
ล้างมือล้างหมดแล้ว
ใส่เกลือแล้วใส่อะไรเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
เหลือใส่ขมิ้น
อ๋อขมิ้น อ๋อแล้วก็ตำ
ล้างเลย มา ชุลุ
โอ้ ใส่ชูรสโอ้ทำไมใส่เยอะจังเนี่ย
โอ้ยอันนี้ ไม่พอ ยังไม่ได้ป่วยนี่
ยังไม่เปื่อยยังไม่เปื่อยครับ โอ้หอมไป หอมแดงนี่ตำทีหลังเหรอ
โอ้ พี่ยังไม่อันนี้ ใส่เลย อ๋อ
นี่ครับตำเสร็จแล้วครับ
เอาล้างก่อน นะ ไงอยู่เลย lagi lah di mana? ASEAN เดียว ดีเลย ดูไว้นะ คนที่ทำไม่เป็นมาทำเป็นผัวก็ได้นะ อันนี้แนวหน่อย
อืมครับ หอมเลยครับ
ใส่น้ำใส่น้ำ
โอ้พริกนี่ตำไม่ต้องละเอียดใช่ไหม
ไม่ต้องละเอียดหรอก
ฟันดีอยู่ใช่ไหม
ฟังดีอยู่ คนที่มีฝีมือนี่แหละ อ๋อ
ต้มยำบ้าไส้ยำบอย จบ นี่ครับ
เดี๋ยวโอเคนะ อันนี้ตามมา500เนี่ยได้กำลัง500แล้ว
อร่อยน่าอร่อยนะ น่ากิน
ลองชิมดูก่อน
ไม่อร่อยได้ไงนี่ใส่ผงชูรสเป็นกำ
ไม่พอนี่หว่า
ผมว่า
ใส่อะไรอีกเนี่ย
โล
เฮ้ย ทำไมใส่บ่อยจังผงชูรสเนี่ย
โลไม่พอ
โอ้โห
โอเค
จบ
โดนเรื่องรู้เรื่อง
นี่ครับสีสันครับผม